สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักนะคะในเดือนเมษายนของกรกฎลัคนากรกฎนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นกรกฎในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้นะคะหรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะคะคุณรู้จักเขาเขารู้จักคุณนะ อ่ะมาดูกัน ก่อนอื่นเราไปดูพลังงานหลักของกรกฎกันก่อนนะว่า ความรักความสัมพันธ์คุณเป็นยังไง ขอไพ่ให้พลังงานหลักของกรกฎหน่อยนะ กรกฎลัคนากรกฎค่ะ มีไพ่แปดไม้นะ แปดไม้เป็นไพ่สถานการณ์ของการสื่อสารรัวๆ ไพ่ของการสื่อสารรัวๆไม่ว่าคุณจะสื่อสารถึงเขาหรือเขาจะสื่อสารถึงคุณนะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยแปดไม้เป็นไพ่ของสิ่งที่ไม่ค่อยเหมือนเดิมนะมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เงียบก็น่าจะมีการสื่อสารกัน มองว่าอย่างนั้น เดี๋ยวไปดูว่าแปดไม้ตรงเนี้ยมันจะหมายถึงอะไรสำหรับชาวกรกฎนะคะ ไปดูรูปแบบสถานการณ์ความสัมพันธ์ของกรกฎลัคนากรกฎหน่อย มีไพ่ กลมเกลียว มีไพ่แจ็คพอต กลมเกลียว แจ็คพอต ความสุข แล้วก็ไพ่ทบทวนโอเค ในหน้าไพ่นะคะสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะ จริงๆส่วนหนึ่งอะ ในบางเคสถ้าสมมติว่ามัน toxic อะมันคือความสัมพันธ์ที่มันน่าจะมีอะไรที่มันปรับ ขึ้นได้มันน่าจะมีอะไรที่มีแบบเป็นสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกว่ามันกำลังจะมีเกณฑ์ที่มันจะดีขึ้น มันดูเหมือนเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้พักยกการทะเลาะเบาะแว้งกับคนคนนั้นนะบางท่านเนี่ยเจอกันในงานเทศกาลดนตรีถ้าใครกำลังจะไปเทศกาลงานดนตรี สงกรานต์ festival หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีคนเยอะๆมากๆแออัดอย่างเงี้ย แล้วค่อนข้างเป็นงานรื่นเริงน่าจะได้เจอปรากฏว่างานรื่นเริงที่ว่า <laughs> งานบวชกับพี่เมย์หนูไปแห่นาค แล้วก็หนูก็ไปเจอ <laughs> อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้งานที่มีคนเยอะๆแล้วค่อนข้างมีเสียงดนตรีมีความรื่นเริงนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ก้าวเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณหรือถ้าคุณมีใครอยู่แล้วในชีวิตในเวลานี้ มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่ ได้ค้นพบความสุขของกันและกันนะ พี่รู้สึกอย่างนั้นลองดูกรกฎจะเป็นยังไง อ่ะ เพราะมันเป็นไพ่ของการที่เหมือนแบบ ถ้าอยากมีความรักให้ดีมันก็ต้องมีความสุขด้วย กรกฎคุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ ขอไพ่หน่อย คุณรู้สึกยังไงกับเขา เป็นควีนถือดาบ แฮปปี้อะไรแล้วพี่เมย์จะเอาดาบฟันมันเนี่ย มีควีนดาบ มี High Priestess นะคะ มีไพ่ Judgment นะคะ มีไพ่ แปดดาบ และมีไพ่ Chariot มีไพ่ Sun หน้าไพ่นี้นะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องราวปกปิดปิดบังเรา 2-3 คนในเดือนนี้โป๊แตกแน่เลยอะสภาพ น่าจะได้รู้ ไม่ว่ามันจะเป็นทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะ ไปดูกัน เขารู้สึกไงกับคุณกรกฎ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ขอไพ่หน่อย สามถ้วย แฮงแมน เด็กถือไม้ ห้าถ้วย มีความนอยอยู่ตรงนั้น คิงไม้ แล้วก็ไพ่เก้าไม้นะคะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเอง เดือนนี้พี่มองว่าในความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic มัน toxic มาจากตัวเรา ปัญหาสะสมดั้งเดิมก็ได้ เพราะไพ่ทบทวนมันขึ้นไง ตัวเนี้ยปัญหาสะสมดั้งเดิมก็ได้ หรือมันอาจจะเป็น เรื่องอื่นๆที่มันเกิดขึ้นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ มันทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณค่อนข้างแบบมีความประเดประดัง เพราะฉะนั้นพอมาอยู่ในโหมดความสัมพันธ์เนี้ยพี่แอบมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณคือคนที่มีแบบปัญหารายล้อมรอบด้านของตัวคุณเองแล้วคุณจะไม่ค่อย มีความอินกับเรื่องความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ รู้สึกอย่างนั้นนะ คุณจะไม่ได้ค่อยอิน ไม่ค่อยได้สนใจว่าคนคนนี้เขาจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นในปัญหาที่เจอถ้าสมมุติว่าตัวคุณเองกำลังมีความรู้สึกสงสัย หรือรู้สึกไม่สบายใจในโหมดของความสัมพันธ์ ว่าที่มันดูระหองระแหงมันดูเป็นไปไม่ค่อยโอเคและที่สำคัญความสัมพันธ์เนี้ย มันมีระยะทางห่างกันด้วยอะ มันเป็นอะไรที่ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คนพี่มองว่ายังไงก็ดูออกยังไงก็เจอยังไงก็รู้ แล้วมันก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้ไม่ว่าเราจะมาก่อนหรือเราจะมาหลังนะคะอ่ะมาดูข้างล่างก่อนในส่วนของความรู้สึกของตัวเขาเองอะถ้ามันมีปัญหาเรา 2-3 คนจริงๆอะ เห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะเศร้านะคะเขาจะรู้สึกว่าแบบไม่น่าทำแบบนี้กับคุณเลยอะไรเงี้ยหรือถ้ามันเป็นคุณเองอะ ที่มีสภาวะการพิจารณาคนอื่นหรือมีคนอื่นอยู่แล้วในความสัมพันธ์เขาก็เศร้า เพราะเขามีความรู้สึกว่าตอนที่มีคุณในความสัมพันธ์มันแฮปปี้มันมีความสุข หรือการที่มาเจอกันในตอนที่ไปเที่ยวเงี้ยอย่างไพ่สามถ้วยสมมติเจอกันนานเทศกาลอย่างเงี้ย แล้วมีความรู้สึกเฮ้ยมันน่าจะพัฒนาต่อได้นะปรากฏว่าแบบอ้าวเจอคนมีคู่พัฒนายากละอะไรเงี้ยก็เสียใจเหมือนกันเพราะมีความรู้สึกว่า ช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ได้ใช้เวลาร่วมกันมันดีอะไรประมาณเนี้ยนะอ่ะแต่ถ้ากลับมาที่เคสคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่แล้วว่าการมีปัญหาในเรื่องเรา 2-3 คนไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขามันสร้างความเสียใจ ให้ ในตัวเขาทั้งคู่เลยสร้างความรู้สึกที่เหมือนแบบว่าไม่น่าเลยอะเหมือนถ้าเขาทำคุณเขาก็จะรู้สึกว่ามือเราก็ไม่น่าทำเขาอะไรเงี้ย ถ้าตัวคุณทำเขาเขาก็จะมีความรู้สึกคุณก็ไม่น่ามาทำเขาอย่างนี้เลยเขาก็รักคุณขนาดนี้เขาก็ชอบคุณขนาดนี้นะคะ โอเค แล้วถ้ามันเป็นเคสของคนโสดกับคนโสดเหรอ ถ้ามันเป็นเคสคนโสดกับคนโสดพี่แอบมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า มันเป็นช่วงจังหวะที่ ถ้ามันไม่ใช่อารมณ์หงุดหงิดที่มันเกิดจากตัวคุณเองอะมันจะเป็นอารมณ์หงุดหงิดที่คุณรู้สึกว่าคุณได้รับจากเขา แล้วคุณมีความรู้สึกว่า ฉันไม่ควรจะต้องทนสภาวะนี้หรือเปล่าสภาวะความไม่สบายใจสภาวะความอึดอัด สภาวะความกดดันอะไรแบบนี้เพราะพอมาถึง ตรงข้างล่างของตัวเขาอะ ถ้าคุณคือคนที่มีแรงกดดันส่งมาที่เขาอะเขาก็รับรู้ได้เหมือนกันว่าคุณน่าจะเหนื่อยเรื่องงานมั้งน่าจะมีปัญหามีประเด็นมั้งก็เลยแบบส่งพลังงานลักษณะแบบนี้มาให้มันอาจจะไม่ใช่ช่วงระยะเวลาที่ เหมาะสมที่จะคุยเพราะทุกๆครั้งที่มีการคุยในช่วงระยะเวลาเดือนนี้ ของกรกฎอะมันจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าคุยกันแล้วมัน จะพ่นพลังความเหนื่อยมาให้กันซะเยอะมากกว่าก็เป็นได้อะไปดูกัน พี่จะบอกว่าพี่ไม่แน่ใจว่าไพ่หรือหมาที่มีเรดาร์ทุกครั้งที่พี่จับคลิปจับไพ่จะทำคลิปอะ หมาจะเห่าทันทีตอนที่ไม่ทำอะไม่มีนะ จริงๆก็ไม่รู้ว่าเห่าจากไหนแต่ก็จะมีมา เนี่ยสังเกตหลายครั้งแหละ <laughs> ขอไพ่หน่อยสิ ขอไพ่หน่อยสิ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มีหนึ่งถ้วย มีหนึ่งถ้วยมีไพ่ Chariot King ถ้วย หนึ่งถ้วย Chariot King ถ้วย สองดาบ ถ้าเป็นเรื่องเราสองสามคนนี้ก็ต้องเลือกนะอยู่ในโหมดที่ต้องเลือกนะ แต่ถามว่าจะเลือกได้ไหมพี่ว่าเลือกได้ในความสัมพันธ์นี้เลือกได้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นการเลือกด้วยความรักนะแล้วมันมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ต้องเดินทางไปเจอกันเดินทางมาหากัน ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันมีปัญหาด้วยเรื่องระยะทางกันอยู่นะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ของคนไกลพี่มองว่าจะได้มีโอกาสเดินทางมาเจอกัน อย่างนี้นะแล้วมันก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้เพราะมันมีคนนึงตั้งต้นด้วยความรักมาแล้วแล้วก็คิดที่จะจริงจังแต่ถ้าเป็นเคสเรา 2-3 คนพี่ว่าปัญหามันก็จะจบ ปัญหามันก็จะจบมันเหมือนจะสละตะได้ในความสัมพันธ์นี้ว่าเลือกที่จะอยู่กับคนไหนเลือกที่จะอยู่กับใคร เลือกที่จะอยู่กับคนมาก่อนหรือเลือกที่จะอยู่กับคนมาหลัง ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขามันจะเกิดการเลือกได้เกิดขึ้นเป็นแบบนั้น เดี๋ยวลองไปดูกัน ไพ่แนะนำสิ ชาวกรกฎลัคนากรกฎ กรกฎลัคนากรกฎ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไปเจอเขาหรือเขาจะได้เดินทางมาเจอคุณนะเนี่ย กรกฎลัคนากรกฎไพ่แนะนำ My World ลูกหมาตอนหน้าแบบนี้น่ารักทุกตัวเลยนะ10 ดาบ Emperor 8 ดาบ แล้วก็มีไพ่5ดาบแล้วก็มีไพ่8เหรียญ หน้าไพ่ในเรื่องราวเรา 2-3 คนน่ะมันเหมือนแบบมันมาถึงจุดที่มันต้องบอกตัวเองว่าอันไหนที่มันไม่ work อะ อันไหนที่อยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ work บางครั้งมันอาจจะต้องยอมรับ มันไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่ทุกๆความสัมพันธ์ทุกๆคนในชีวิตเราที่มันสามารถอยู่กันไปได้ตลอด แต่ถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกเป็นไพ่10ดาบ รู้สึกเป็นไพ่8ดาบ รู้สึกถึงสภาวะความเครียด รู้สึกถึงสภาวะความตุยตรงนี้ การเลือกที่จะรักษาชีวิตตัวเองโดยการแยกย้ายกันไป มันก็อาจจะเป็นคำตอบได้ และในส่วนของความสัมพันธ์ของคนโสดกับคนโสดอะนะคะ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกเหมือนกันอย่างหนึ่งว่า วันหนึ่งอะต่อให้ไม่ว่าคุณจะผ่านชีวิตอะไรยังไงมาขนาดไหนให้คุณรู้ไว้เสมอเลยนะ ว่ามันไม่เสมอไปที่คุณจะได้เจอกับสภาวะความเสียใจ สภาวะความทุกข์ สภาวะความท้อ คุณก็มีคนที่พร้อมที่จะเป็นโลกให้คุณเหมือนกันน่ะ แล้วจะเป็นโลกที่อยู่กับคุณไปได้ยาวๆ อดทนหน่อยคุณเก่งมากแล้ว ประมาณเนี้ย นะคะ ไปดูกันค่ะ ไพ่แนะนำนะ กรกฎลัคนากรกฎไพ่อยากแนะนำอะไรให้คุณ รอเวลา ในบางความสัมพันธ์มันเหมือนแค่รอเวลา มันรู้ว่าไปต่อไม่ได้ มันอาจจะต้องเหมือนแบบแยกย้ายกันไปเริ่มต้นใหม่ใจไม่ได้อยู่ที่กันแล้ว หรืออยู่ด้วยกันแล้วมัน toxic ทำสิ่งที่ต้องการ เราสามารถเลือกทำสิ่งที่เราต้องการได้ ทำให้มันถูก เว้นระยะ เชื่อมต่อผู้คน แล้วก็ไพ่เอาใหม่ เนี่ย ค่อนข้างชัดเจน แล้วแบบจุดถามว่าทำไม มันเหมือนแบบ ถ้าเราไม่ work อะ เราอยู่กับสิ่งที่มันไม่ work อะ บางทีการเอาใหม่อะ มันอาจจะโอเค บางครั้งเราอาจจะอยู่ความสัมพันธ์ที่ toxic มานานนะคะ แต่เรากลัวแบบ เอ๊ะ เราจะเริ่มต้นใหม่มันจะดีไหม อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะคิดค่อนข้างคิดมีความวิตกกังวล โอเคต่อ เครื่องบินก็บินผ่านบ้านพี่ก็ดังฉ่ำเลยนะ ฉ่ำจนเกรงใจผู้ฟัง อ่ะ ไปดูกันต่อ ที่เห็นตรงนี้ค่ะ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ เหมือนไพ่แบบบอกตัวเองให้รู้อะว่าแบบ ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วไม่สบายใจ หรืออยู่กับความสัมพันธ์ใดที่ไม่สบายใจ ไม่ใช่ข้ออ้างในการนอกใจนะ แต่ให้เคลียร์กันให้เรียบร้อย เพื่อที่จะแบบจบกันด้วยดี แล้วเริ่มต้นใหม่แบบนั้น มาดูซิว่าไพ่อยากที่จะบอกอะไรให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎ เขาอยากบอกอะไรกับคุณใครสักคนหนึ่งอะเราเลี้ยงเอง เนี่ยมันน่าจะเป็นการมีการเจอกัน แล้วก็เจอหน้ากันกินข้าวด้วยกัน หรือเป็นความสัมพันธ์แนว support นะ ฝันถึงเราบ้างไหม พร้อมมาก บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันได้เลือกแล้วจริงๆอะ อยากอยู่เงียบๆคนเดียว คุณหรือเปล่า กรกฎคุณยังไม่พร้อมหรือเปล่า ตัวแสบ เนี่ยมันมีคน toxic อยู่ในความสัมพันธ์นี้ บางจุดที่ความรักพุ่งเข้ามาหาคุณอาจจะอยากอยู่คนเดียวก็ได้นะเนี่ยกรกฎ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดวงความรักนะคะ ในเดือนเมษายนของกรกฎลัคนากรกฎเนาะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ